พระพุทธเจ้าบอกว่าในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนแล้วเท่านั้นประเสริฐที่สุด เท่ากับว่าถ้าไม่ฝึกตนจะประเสริฐไม่ได้ก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ เกิดมาแล้วก็ทำตามสัญชาตญาณไปวันๆจิตใจก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่ต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉานเพราะไม่มีการฝึกตนนะ ต้องมาฝึกให้ดีนะดังนั้นเนี่ยคำพูดตรงนี้สำคัญที่สุด อยู่กันด้วยคนหมู่มากเนี่ย ต้องระวังคำพูดนะ อยู่กับตัวเองให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวคิดมากฟุ้งซ่านเนี่ยเอาความคิดมาทำลายตัวเองเนี่ย เป็นโรคจิตเป็นโรคประสาทเป็นโรคเครียดมากมายเพราะคิดมาก พออยู่กับมิตรอยู่กับคนสองคนขึ้นไปต้องระวังคำพูดเนี่ยคนเรากระทบกระทั่งกันนิดเดียวก็เพราะคำพูด จากเคยรักกันดีๆนะ สนิทชิดเชื้อกันมาอย่างดี พอคำพูดเล็กๆน้อยๆมันสะกิดสะกิดทำให้แตกหักก็มี ขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องกันก็มีด้วยคดีหมิ่นประมาท แตกหักกันเพราะคำพูดก็มีมากมายเนี่ย จึงต้องเป็นผู้ฉลาดในการพูดเนี่ย มีสติ ก่อนพูดเนี่ยให้คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วมาคิดเนี่ย ก่อนพูดเนี่ย เราเป็นนายคำพูดนะแต่พอพูดไปแล้วคำพูดมันเป็นนายเรา ต้องระวังให้ดีเนี่ยณปัจจุบันมีตัวอย่างให้เห็นมากมายเนี่ยคนรอบข้างล่ะ แล้วก็ต้องมาสอดส่องดูตัวเองว่า ยังเป็นพูดไม่ดีอยู่ไหม ธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องโอปนยิโกน้อมมาสู่ตัวเรา อย่าเพิ่งน้อมไปสู่คนอื่น น้อมมาดูตัวเราก่อนว่า เป็นผู้พูดดีพอหรือยัง หรือว่าเป็นพูดดีแต่พูด พูดดีกับดีแต่พูดมันต่างกัน พูดดีก็คือพูดแต่สิ่งที่ดีแต่ดีแต่พูดก็คือสักแต่ว่าพูดเนี่ย ดังนั้นแล้ว คำพูดเนี่ยต้องระวัง หลวงพ่อเลยพูดเสมอเลยว่าปากอย่าติดระเบิด อย่าติดอาก้าติด เอ็ม สิบหก นะ ถอดมันออกนะใครเคยปากเสีย ใครเคยปากติดระเบิดติดอาก้าติด เอ็ม สิบหก ใครเคยปากแบบไม่ดีไม่ดีอย่างนั้นเนี่ย ต้องกลับจิตกลับใจนะไม่งั้นแล้ว การพัฒนาจะไม่ก้าวหน้า แล้วคำพูดที่พูดออกไปเนี่ยมันไม่ใช่หายไปกับสายลมเนี่ย มันมีฐานของกรรมเป็นเครื่องรองรับ เพราะว่า เราพูดไปด้วยเจตนา ถ้าไม่มีเจตนาเนี่ยคือไม่มีกิเลสเป็นตัวนำแล้ววิบากมันจะไม่มี แต่จิตชนิดนี้คือจิตของพระอรหันต์เพราะท่าน ไม่มีกิเลสที่เป็นตัวสั่งให้พูดเพราะฉะนั้นวิบากเลยไม่มีเมื่อวิบากไม่มีท่านจึงไม่ก่อภพก่อชาติ แต่เรายังมีกิเลสอยู่เอากิเลสเป็นตัวนำหมดเลยนะอยากพูดดีก็พูดอยากพูดไม่ดีก็พูดเนี่ยเอากิเลสเป็นตัวนำเมื่อมีกิเลสเป็นตัวนำวิบากมันก็ต้องมีเป็นเครื่องรองรับเพราะฉะนั้น พอเวลาอนาคตต่อไปเนี่ยเลยทำให้เจอแต่สิ่งดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นอุปสรรคเพราะเป็นผลของการกระทำและคำพูดของตัวเอง เลยทำให้มีคนด่าบ้างคนว่าบ้างเจ้านายว่าบ้างเจ้านายด่าบ้างคนนินทาใส่บ้างคนว่าร้ายป้ายสีบ้าง คนใส่ร้ายบ้างเหล่านี้สารพัดเพราะว่า เป็นผลวิบากแห่งการกระทำของตัวเองนั่นเอง ไม่ต้องไปโทษใครนะ ไม่ต้องไปโทษว่าคนนั้นนินทาเราคนนั้นว่าเราคนนั้นด่าเราเนี่ยต้องย้อนมาดูเราว่า เราด่าเขาไหม เราเคยพูดใส่เขาไหม ถ้าเราไม่ด่า ถ้าเราไม่ได้พูด ก็แสดงว่ามันเป็นอดีตกรรมของเรานั่นเอง แต่ถ้าหากเราไม่เคยไปทำอะไรให้เขาก็เท่ากับว่าเป็นกรรมใหม่ของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย กฎแห่งกรรมไม่เคยมีสินบนนะไม่เคยมีใต้โต๊ะ ไม่เคยมีการแบบ จะมาประกันตัวได้นะ กรรมก็คือกรรมนะ ย่อมมีผลของมันเสมอนะทำเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น